มังกรขาว สุดยอดเลย ดีดี
สวัสดีครับมังกรขาวเป็นไงบ้างเกมการชกของเราวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ไม่เหนื่อยนะครับ
ไม่เหนื่อย
มันชกง่ายเหมือนเขามา โดนแข้งซ้ายแล้วตั้งแต่ยกแรกแล้วยุบครับ
โดนแข้งเราทีต่อทีเขายุบใช่ไหมแต่เมื่อกี้คุยกับเขาพี่เลี้ยงเขาบอกว่าเขาเป็นมวยสไตล์ฝีมือเวลามาเดินปุ๊บมันก็ทำใช่ทำไม่ถนัด
สบายครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อซาจาอ๋อครับ ก็ผมมีเขาต่อยอยู่ฝีมือ
ฝีมือ
ก็ผมไม่ค่อยออกแข้งซ้ายเพราะว่าเขาจังหวะฝีมือเขาจังหวะสองดีครับ
ใช่จังหวะสองที
ต้องหาจังหวะบีบให้เขาเดินครับใช่ครับ
เราบีบเราวางแผนวางเกมมาบีบให้เขาเดิน
ใช่ครับ
ก็เข้าทางเราเลย
ครับ
คิดว่าเกมเปลี่ยนตั้งแต่ยกไหนที่เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหน
ยกแรกผมรู้ยกแรกแล้วครับ
ยกแรกที่
แต่มีผมโดนหมัดนิดนึง ก็คือจังหวะมันโดนหมัดแล้ว ขาผมตกผมยกขาพอดีมันก็เลยเซครับ
ไฟนี้ชนะแล้วความเป้าหมายของเราเป็นไงบ้าง
ครับ ไฟหน้า ก็ไฟหน้าหนักหนักนิดนึงครับเจอชาโดไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
ครับไม่กลัว
แล้วน้ำหนักอะมีน้ำหนัก ตอนนี้เราปล่อยเท่าไหร่
70 71ครับ
70 71ลดประมาณกิโลทำห้าโล
5 โลได้ครับ 4-5 โลได้ครับ
5 โลมีปัญหาอะไรสำหรับเรา
ไม่มีครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
เป้าหมายของเราหวังถึงแชมป์ไหมหรือว่า
หวังถึงแชมป์ครับ
หวังถึงแชมป์เลยใช่ไหม
ครับ
มวยในสายเรานี่ก็มีใครบ้าง
มีชาโดมีโลโบ
โลโบ
แล้วก็10 หมื่นยอดขุนพลครับ เป้งๆใช่ครับใช่ครับไฟหน้า
ก็ถือว่าไม่ง่ายและก็ไม่ยากสำหรับเรา มีโอกาสได้หมด
ใช่ครับไฟหน้าก็ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากครับ
ใช่ครับ
อ่ะเนี่ยวัดที่ไฟหน้าครับไฟสองเนี่ยชาโดครับ ครับ
อยากพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่รอเชียร์วันนี้หน่อยไหมครับที่ติดตามเชียร์เราวันนี้
ก็ วันนี้ผมทำได้สำเร็จแล้วครับ ฝากติดตามฝากเชียร์ผมได้ทุกไฟต์ครับ ผมทำเต็มที่ครับ
โอเคครับน้องชายขอให้ ยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ
ครับครับผมครับ